รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทัดแอนโกมีเดีย เครื่องสำอางคาริโน เค เคเทคคอม เมจิกไวสยามแอมพีไฟ เสนอ
ไหน
เราก็ต้องไปบรรยากาศที่ดีๆ พาแอมไปกินอะไร
เห็นว่าจะบอกว่าไปต่างจังหวัดด้วยอ่ะ
ไปต่างจังหวัดเหรอ ใครบอกมาเนี่ยข้อมูลตรงกันหรือเปล่าเนี่ย
เออ พี่ปู พี่ป
จะพาไปแบบกินอะไรที่มันเกี่ยวกับคนสองคนที่มันคู่กันที่ไม่ต้องแยกจากกัน
ู ปะท่องโกอีกแล้ว สวัสดีท่านผู้ชมก่อนดีกว่า
โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการ
ราตรีพิทักษ์ค่ะ
ราตรีพิทักษ์ รายการที่จะสะท้อนชีวิตของคนในสังคมทุกคนทุกเพศ
อืม
ทุกวัยในยามค่ำคืนครับนำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมในสิ่งที่ท่านผู้ชมยังไม่เคยรับรู้และยังไม่เคยได้สัมผัสผ่านราตรีพิทักษ์อิฟและแอมครับผม
ค่ะ แล้วก็เรื่องราวดีๆนะคะ น่าสนใจอาจจะไม่ใช่แค่อยู่ในกรุงเทพอย่างเดียว เราก็เริ่มจะมีขยับขยายนะ
ครับ ครับ
ออกไปดูซิว่าวิถีชีวิตของคนกลางคืนนั้นนะคะ
ครับ
ในที่ต่างๆเป็นอย่างไรบ้างโดยเฉพาะวันนี้
ครับผม โอ้โหเราไปดูวิถีชีวิตใครแล้วครับเนี่ย เราสองคนหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่
ไม่มีน่าสนใจครับผมอิฟไม่มี
ไม่ใช่ อันนี้ไม่น่าสนใจ อันนี้ไม่น่าสนใจเออ
ครับครับ
แต่ต้องบอกว่าพี่ปูค่ะพี่ปูทรงกฤษนะคะจะพาไปที่นครราชสีมา
ครับ ครับ ครับ
ถ้าพูดถึงนครราชสีมาโคราชเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าขนมจีนอะดังมาก ฮอตมาก โดยเฉพาะขนมจีนประโดก
อ๋อ
รู้จักปะคะ
ขนมจีนปลาโดก เออ แปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอะแล้วรสชาติเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
มา
แต่ว่าพี่ปูค่ะ
ครับ
วันนี้พี่ปูทรงกฤษนะคะ จะพาเราไปชิมกัน
ครับอ๋องั้นอย่างนี้ ขนมจีนปลาโดก อิฟกับแอมก็ไม่ทราบ
อืม
เดี๋ยวเราไปหาคำตอบ พี่ปูทรงกฤษจะพาไปหาคำตอบกันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปต่อสายดูนะ
อ่ะ ครับผม
ไม่รู้ถึงไหนแล้วเนี่ย พี่ปูเนี่ย
ลอง test เสียงดูไหมครับแอมสุดสวยสวัสดีครับพี่ปู
เอ อ
สวัสดีครับ
ได้ยินนะได้ยินไปติดตามชมกันดีกว่าค่ะ
เหรอ
ขนมจีนประโดกเป็นยังไงกับพี่ปูทรงกฤษค่ะ ในลมหายใจหลังเที่ยงคืนค่ะ
ไปครับ
แน่นอนครับค่ำคืนนี้ผมก็มาอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาครับ ถ้าพูดถึงเรื่องอาหาร ที่ขึ้นชื่อที่สุดของจังหวัดนครราชสีมาครับ นั่นก็คือผัดหมี่โคราชครับแต่ตอนนี้หาทานไม่ได้แล้วครับค่ำคืนดึกดื่นอย่างเงี้ย ถ้าจะทานอาหารที่อร่อยไม่น้อยหน้า ผัดหมี่โคราชนะครับผมแนะนำอาหารอีกชนิดหนึ่งครับนั่นคือขนมจีนประโดงครับ และตอนนี้ผมมาอยู่ที่ตลาดแม่ ตลาดใหม่แม่กิมเฮงเดี๋ยวเข้าไปดูเขาบอกว่าอยู่ที่ตลาดเนี่ยครับ เขาเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสำหรับขนมจีน ปะโดงร้านขนมจีนตรงไหนนะพี่
เอ่อล็อกสังฆทานตรงนู้นนะคะที่เปิดไฟแล้ว
เขาขายสังฆทานนี่
ไม่ไม่ได้ขายไปถึงล็อกทางเดินนะคะ
ข้างในนู้น
ค่ะ
เขา
ไปทางนี้ค่ะตรง
ตรงนู้นเนาะ พี่ร้านขนมจีนตรงไหน
ข้างในเลยครับ
ข้างในเลยนี่
ครับเนี่ย ซ้ายมือ
ซ้ายมือ ลุงร้านขายขนมจีนตรงไหน
นี่ครับ
นี่ขนมจีนประโดงนะ
น้ำเค็มปลาดุกโอ้น้ำเค็มที่มีน้ำยาเนี่ย
อ่า
นี่
อ้าวแล้วตรงนี้ นี่คือขนมจีนประโดง
จ้าปลาดุกจ้า
ประโดง
ดุก
ปะโดก
จ้า
ขนมจีนประโดก มีอะไรน่ากินบ้าง รสชาติอร่อยมาก น้ำยาร้อนๆ หากคุณผ่านมาโคราชและคุณไม่มาลองชิม น้ำยาประโดกเนี่ยครับมีทั้งหมดกี่ร้านหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ประมาณสิบร้านครับตรงนี้เปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ ถ้าคุณไม่ลองแวะมาทานดูนะครับคุณก็จะไม่รู้ว่า น้ำยาประโดกอร่อยยังไงและโคราชนี่ก็คือ อาหารอีกชนิดหนึ่งครับชิ้นหนึ่ง ชิ้นสำคัญด้วย จานสำคัญด้วยที่คุณต้องมาลองชิมครับนอกเหนือไปจาก ผัดหมี่โคราชครับอร่อยขอทานต่อนะ <laughs> น้ำยาไก่แล้วประโดงนี่จะทำตอนไหน
ปลาดุกนี่คือจะต้มเครื่องแล้วก็บดปลาบดเครื่อง
อืม
อันนี้
นี่เป็นสูตรของโคราชเลยใช่ไหมครับ
จ้ะ
โอ้ มีอะไรบ้างนะ
มีเครื่องใน
เครื่องในไก่นี่คือเครื่องในไก่นี่ที่นี่จะเป็นมัดๆเลยนะลองตักตักให้ดูดิ ดีลองเข้ามาดูนี่เนี่ย เป็นมัดๆเลยเครื่องในไก่ นี่คือเฉพาะที่นี่เลยใช่ไหมถ้าจะมาทานเนี่ย
จ้ะเฉพาะโคราชจ้ะ
เฉพาะโคราชจะหาทานที่อื่นได้ไหม
จ้ะ ไม่ได้ค่ะได้แต่ไม่เหมือน
ก็คือถ้าคนจะมาทานก็มาตามผมเลยใช่ไหม
จ้ะใช่จ้ะ
ตลาดนี้เลยตล
จ้ะมาตอนไหนก็ได้จ้ะ
อ๋อก็คือตลาดไม่มีเฮงคือที่นี่เลยถ้าคือจะมาทานก็มานี่แหละประโดงนี่แหละ
จ้ะ
คนจะหลับจะนอนก็ไม่สนใจฉันจะขาย
จ้ะ
ปกติเนี่ยมันจะทานได้เฉพาะกลางวันที่ตรงตรงบ้านประโด่งอะไรนี่ใช่ไหม
จ้ะกลางวันอยู่ประดูกแต่มาที่นี่ก็ได้ไม่ต้องไปถึงประโดกหรอก
โอ้มาตลาดนี่เลยก็ได้กินแน่นอนยี่สิบสี่ชั่วโมงคุณจะมาเวลาไหนก็ได้
จ้ะ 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 จ้ะ
แล้วไม่แย่งกันเหรอแม่ค้าหลายๆเจ้าเนี่ย
ไม่แย่งค่ะไม่ทะเลาะกันด้วย
ไม่ทะเลาะกัน
จ้ะ
เออดีเนาะปกตินี่
ขา
ขายแข่งกันนี่ก็จะทะเลาะกันเนาะ
ไม่นะสุดแล้วแต่ขาใครจะเข้า
ที่นี่ อ๋อขาใครขาขามัน
ค่ะ
อ๋อลูกค้าใครก็ลูกค้ามันนี่ว่างั้นเถอะ
จ้ะ
อืมป้ามาทำมากี่ปีละ
ทำมาหลายปีแล้วค่ะตั้ง
เออหลายปีกี่ปี ตั้งแต่ก่อนผมเกิดมั้ง
ใช่
สี่สิบปี
<chuckles> จ้ะถึง
ฮะ
ถึง
สี่สิบปี
จ้ะตั้งแต่รุ่นแม่มาเลยก็ต่อมาเรื่อยเลยค่ะ
เหรอ ขนาดนั้นนี่
จ้ะ
โอ้
อาชีพเนาะ
นี่คืออาชีพสืบทอดเหรอครับ
ค่ะ
นี่ชื่อป้าจริงๆเหรอ
อ้าวชื่อยายสิยายเป้าน่ะอยู่ไปแล้ว
อ๋อยายเป้าไม่ใช่ป้าเป้านะยายเป้า เราลองมาชิมดู ก็ไม่ใช่เฉพาะร้านป้าต้อย เออไม่ใช่เฉพาะร้านป้าต้อยร้านป้าแจ๋วร้านป้าเป้าเออป้าต่อยคุณก็สามารถเลือกทานได้หลากหลายร้านครับ รสชาติเหมือนกันทุกร้านครับ แล้วแต่ลูกค้าใครลูกค้ามันอย่างที่ป้าแกบอก เดี๋ยวเอาไปฝากคุณอีฟกับคุณแอมด้วยนะ ได้ทานแน่ครับ
กลับเข้ามาสู่ราตรีพิทักษ์กันต่อนะครับ เมื่อสักครู่นี้คือช่วงลมหายใจหลังเที่ยงคืนครับ พี่ปูทรงกฤษน่ารักอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมนำผู้ชมไปชิมรสชาติของขนมจีนที่อร่อยร้านหนึ่งแห่งหนึ่งนะครับผม แต่ว่าที่สำคัญคือ ถ้าเกิดว่าใครที่หิวตอนนี้เนี่ยก็สามารถแวะไปทานกันได้ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมผมอยู่คนเดียว พิธีกรสาวสวยของเราไปไหนเสียแล้ว เดี๋ยวอีฟลองเรียกดูนะครับว่าเขาแอบไปทำอะไร
ไม่ต้องเรียกไม่ต้องเรียกนี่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 ได้ขนมจีนประโดกมาค่ะคุณค่ะที่ปูเข้าไปมาเยี่ยมชมเมื่อกี้แล้วก็เอามาส่งมาให้เราด้วย
เลยครับ นี่ท่านผู้ชมดูเลยครับ อืม
แต่คุณกินไม่ได้นะเพราะอันนี้ของดิฉัน
น่าอร่อยมาก เดี๋ยวแอมเผลอเมื่อไหร่ เสร็จอิฟ เสร็จอิฟเลย
อืมอืมอืม
ท่านผู้ชมสามารถที่จะแวะไปอุดหนุนกันได้นะครับ อย่างที่พี่ปูพาไปเมื่อสักครู่นี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ค่ะก็แวะไปที่ตลาดนะคะขนมจีนประโดกต้องบอกว่าขึ้นชื่อมากทีเดียวแล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวสิจัดรายการก่อนที่ก็จะกินอย่างเดียวเลย
ครับ ครับ จัดไปเลยแอมจัดไปเลยครับ
ต้องอยู่คนเดียวอ่ะอ่ะปล่อยปล่อยเขาไปบ้างแบ่งๆกันไปอ่ะอ่ะอ่ะ
อืมอืม
เอาละค่ะในช่วงหน้านะคะเรายังมีอีกหลายเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะมาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามชมกันนะคะแต่ว่าเดี๋ยวอิฟจะไปกินเลยเหรอ
ฮะ ใช่
ไม่บอกท่านผู้ชมให้เจอในช่วงต่อไปก่อนนะ
เดี๋ยวหมด เดี๋ยวเจอกันช่วงต่อไป
อ๋อเดี๋ยวเจอกันในช่วงต่อไปนะคะช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่ค่ะ
โอเค แอม
เฮ้ยอะไรล่ะ เอาปากกาจิ้มเล่นทำไมอะคะ
เป็นการสักยันต์อย่างหนึ่ง
อ๋อ ที่วันนี้ที่ช่วงตระเวนราตรี
อ่า
คุณเมนุจะพาไปดูใช่ไหม
ใช่ครับน้องแม่นุ่นจะพาไปในช่วงนี้แหละ
ห้วยฝางอีกแล้วใช่ไหมคะห้วยขวาง
ห้วยขวาง
ซึ่งเรื่องนี้ก็ไปติดตามเลยเนาะเมนุ่นรออยู่
ไม่ติดต่อทางแม่นุ่นหน่อย
ติดต่อแล้วเนี่ยอยู่ในสายแล้วได้ยินแล้วเนี่ย
ติดต่อแล้ว โอเค
ไปเลยไม่นุ่นไปเลย ไม่ไหวแล้วอีฟไม่ไหวแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
และในคืนนี้นะคะเราก็ยังคงอยู่ที่นี่นะคะ นั่นก็คือพระพิฆเนศสี่แยกห้วยขวางนั่นเองนะคะ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยเราได้นำเสนอกับคุณผู้ชมนะคะว่าถึงการสักการะบูชาองค์พระพิฆเนศนะคะ แล้วก็มีการถวายแผ่นทองต่างๆนะคะ ถึง ถึงเรื่องความศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือว่าความศรัทธาของผู้คนที่หลั่งไหลเข้ามาในยามค่ำคืนนะคะ แต่ว่าณสถานที่แห่งนี้ค่ะ นอกจากเรื่องพวกนั้นนะคะ ก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจก็คือการสักนั่นเองนะคะ จะมีทั้งสักน้ำมัน แล้วก็จะมีทั้งสักหมึกนะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาก็เป็นที่เลื่องลือเหมือนกันว่าศักดิ์สิทธิ์จริงๆทางด้านพุทธคุณค่ะ
การสักยันต์นะครับ ก็ไม่ได้สักไปแล้วก็ไปลองกันไปอะไรอย่างนี้ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างถ้าไม่ทำความดีก็ เหมือนกับการอยู่ใน การประมาทมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมา แล้วก็ คนที่สักไปแล้วก็ต้องนับถือศีลห้าหมั่นทำความดีแล้วก็ คาถาอะไรก็ต้องท่องทุกวันอะไรอย่างนี้ไม่งั้นมันก็จะไม่เกิดผล ก็เหมือนว่าเรามีมีดแล้วถ้าเราไม่หมั่นลับมันก็ไม่คม การสักก็เหมือนกันครับ ก็คือต้องท่องทุกวันมันถึงจะเห็นผลอะไรแบบนี้
และตอนนี้นะคะก็มาอยู่ที่นี่ค่ะหน้าห้องสักนะคะ แต่ละคืนแต่ละคืนนะคะเขาจะมาทำการสักไม่ว่าจะเป็นสักหมึกหรือว่าสักน้ำมันนะคะ เกี่ยวกับทางด้านพุทธคุณเพื่อที่จะเสริมดวงเสริมชีวิตให้ตัวเองดีขึ้น แล้วก็หลายๆคนเนี่ยเขาก็บอกว่ามันได้ผลจริงๆ อาจารย์กิจผู้นี้นั่นเองก็เป็นอาจารย์สักยันต์ที่อยู่นะพระพิฆเนศห้วยขวางแห่งนี้นะคะก็คืออาจารย์
ครับ
มาที่นี่ทุกคืนเลยป่ะคะ
ทุกคืนครับ
แล้วทุกๆคืนเนี่ยคือจะมีคนแวะเวียนเข้ามาเนี่ยให้อาจารย์สัก
ครับ
เยอะไหม
ก็เยอะครับ
ส่วนใหญ่จะเขาจะมาสักเกี่ยวกับเรื่องอะไรอะคะ
พวกเมตตาค้าขายอะไรแบบนี้ แล้วก็พวกทำงานกลางคืนอะไรแบบนี้
อืม อืมอย่างบางทีเห็นในหนังอย่างเงี้ยที่แบบบางคนเขาไปสักพวกไสยศาสตร์หรืออะไรมาพวกเสือเพ่นหรือเสืออะไรเงี้ยแล้วเขาทำไม่ดีอะแล้วของมันเข้าตัวอะไรเงี้ยคือของของเราอะมีบ้างปะ
ผมไม่มีไม่มี ผมไม่มีของขึ้น
ไม่มีของขึ้นแต่ทีนี้ของก็จะเสื่อมเสื่อมปะคะคือเหมือนกับว่าว่าถ้าทำไม่ดีเงี้ยคือของก็จะไปไปเองอย่างงี้ใช่ปะโอเคค่ะ
ใช่ใช่ ครับครับ
เอาจริงๆคือถือศีลห้าฮะแล้วก็อย่าไปด่าพ่อด่าแม่ อ่าแล้วก็บางบางยันก็จะมีกำกับบางสิ่งบางอย่างเช่นอย่างเอ่อพวกสายพวกสาลิกา
อ๋อ อืม
พวกเกี่ยวกับการพูดวาจาเป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่มงคลก็อย่าไปถุยน้ำลายลงพวกชักโครกคอหาพวกนี้
อ๋ออันนี้คือที่นี่เกี่ยวกัน
ครับแต่หลักๆแล้วก็ อย่าทำตัวประมาทแล้วก็อย่าทำผิดศีลห้ามากมายก็พอแล้วครับ
และนี่ก็คือการสักน้ำมันนะคะสักน้ำมันหรือว่าอาจจะเป็นสักหมึกนะคะณสถานที่แห่งนี้ก็คือพระพิฆเนศห้วยขวางนะคะก็คือจะเป็นสายเกี่ยวกับเรื่องของพุทธคุณเนาะก็คือจะไม่มีพวกมนต์ดำอะไรอย่างนี้แน่นอนแต่คือไม่ว่าจะสักเพื่อไปทำอะไรก็แล้วแต่นะคะคนเราต้องรักษาศีลห้าค่ะแล้วก็ต้องคิดดีจิตใจดีเนาะไม่งั้นของก็จะไปจากคุณนั่นเอง
เป็นไงบ้าง
นั่นก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็แล้วแต่จิตแล้วแต่ใจคนเราแล้วกันแล้วกันเนาะเออ
อืม ก็สามารถไปที่ แถวแถวห้วยขวาง
ได้ค่ะ
ได้บริเวณที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ
นี่เป็นเรื่องของความชอบแต่ละบุคคลเนาะ
ครับ
เราก็บางคนเขาก็นับถือเขาก็ยึดถือบางทีทำไปก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ อันนี้ก็แล้วแต่
ครับ
นะคะ ก็ไปติดตามได้นะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบในการสักยันต์
อ่าโดยเฉพาะน้องเม็ดนุ่น
อืม
น้องเม็ดนุ่นไม่รู้ว่าได้สักหรือเปล่านะ
สงสัยจะแอบสักหลังกล้อง
อ๋อเหรอ
เออเดี๋ยวต้องไปขอดูสักหน่อยละคุณ
อืม
อืมอ่ะ
ก็ช่วงนี้เดี๋ยวพักสักครู่กันก่อน
ค่ะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ มาร่วมมือร่วมใจกันค่ะ
ครับผมสักครู่ครับ กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการครับในรายการราตรีพิทักษ์ช่วง
ร่วมมือร่วมใจคุณอันนี้คุณไม่ได้เกิดจากการสักยันต์ในช่วงที่แล้วใช่ไหมคะ
โอ้ยต่อเนื่องฮะ
ต้องบอกว่าช่วงนี้นะคะร่วมมือร่วมใจค่ะต้องถามคุณอีฟก่อนเลยว่า
ครับ ครับ ครับแอม
ไปบ่อยไหมสุวรรณภูมิ
ถ้าพูดถึงสุวรรณภูมิอะครับ
ได้ใช้บริการ อืม
ไม่ค่อยได้ไปบ่อยอะครับผม เลยมีความคิดว่าเฮ้ยถ้าพูดถึงสุวรรณภูมิก็ไม่รู้จะไป เอ่อทำธุระอะไรไปรับญาติไปส่งญาติหรือว่าเดินทางไปต่างประเทศ
แต่ต้องบอกว่ามีหลายๆคนนะคะที่เขาใช้บริการสนามบินสุวรรณภูมิสนามบินนานาชาติของเราเนี่ยบ่อยมากเพราะว่าต้องบอกว่าสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยนะคะ
ครับ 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 ครับ
ต้องถือว่าเป็นหน้าเป็นตาของประเทศทีเดียวเพราะด้วยความไม่ว่าจะความ โอ อาร์
ครับ
เรื่องของความสะดวกสบายนะคะเรื่องของสายการบินที่มากมายแล้วก็มาลงที่นี่เราไปดูดีกว่าวันนี้คุณน้ำฝนนะคะในร่วมมือร่วมใจจะพาไปดูการทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะที่สนามบินสุวรรณภูมิที่ช่วยเหลือ
ครับ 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 ครับ
ผู้ใช้บริการเป็นอย่างไรไปติดตามค่ะ
ครับ ครับผมไปครับ
ในขณะที่ผู้คนนะคะกำลังเดินทางไม่ว่าจะภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศเองนะคะ ก็อาจจะเกิดเหตุจราจรวุ่นวายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการของหาย หรือในกรณีที่มีผู้โดยสารเอะอะโวยวาย เราจะทำยังไงกันดีคะคุณผู้ชม นี่เลย ต้องพึ่งพี่ๆเหล่านี้นะคะ เขาอยู่ที่ส่วนตระเวนระงับเหตุฝ่ายรักษาความปลอดภัยท่าอากาศยานสุวรรณภูมิค่ะ ซึ่งมีพื้นที่ครอบคลุมถึง สองหมื่น ไร่ พวกพี่เหล่านี้ล่ะค่ะที่จะทำให้ทุกอย่างนะคะ เรียบร้อยค่ะ และนี่นะคะคืออีกหนึ่งพาหนะค่ะนะคะของหน่วยระงับเหตุนะคะ หน่วยรักษาความปลอดภัยประจำท่าอากาศยานสุวรรณภูมินี้นะคะ เขาสามารถที่จะขับเคลื่อนเจ้าสองล้อนี้นะคะ ไปตามที่ต่างๆในท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะคะ แล้วก็เพื่อดูนะคะว่าที่ไหนมีเหตุการณ์มีอะไรหรือเปล่านะคะ นี่พยายามจะขับให้ได้เหมือนพี่ๆเขาอยู่นะคะ นี่เก่งแล้วเก่งแล้วนะคะ เรื่องเกี่ยวกับระบบการรักษาความปลอดภัยนะคะของที่นี่นะคะคุณผู้ชมก็จะเข้มงวดมากๆเลยค่ะ เพราะว่าถ้าดูแลไม่ดีนะคะ หรือว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรที่เราสามารถดูแลได้ไม่ทั่วถึงนะคะ จะหมายถึงหน้าตาของประเทศไทยอีกด้วยนะคะ จะทำให้นักท่องเที่ยวไม่มาเที่ยวเมืองไทย อาจจะเป็นข่าวที่ไม่ดีออกไปสู่สายตาประชาชนด้านนอกนะคะ นี่เขาเรียกถึงมิตรภาพนะคะที่ทางเจ้าหน้าที่เองเนี่ยได้ให้แก่เอ่อเขาเรียกว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ เขาได้มาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของการขับรถค่ะว่าเอ๊ะรถคันนี้ขับยังไงอะไรยังไงนี่นะคะ ก็นี่เลยเป็นมิตรภาพนะคะแล้วก็ความรู้สึกดีๆที่มอบให้กับชาวต่างชาติค่ะ ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะเวลาที่แบบพบเจอกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอะค่ะ
อ๋อก็รู้สึกเจ้าหน้าที่เขาก็เป็นกันเองนะคะยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ปกติก็จะเห็นเขาคอยเดินสำรวจตลอดเวลาอะไรแบบเนี้ยค่ะในสนามบินก็มั่นใจได้ว่าอ่าจะไม่เกิดเหตุร้ายๆอะไรเพราะว่าเขาจะคอยตรวจตาดูตลอดเวลาแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ Feel How do you feel about sec- uh, security at this airport?
I think I think it's a they're great.
You
I love those love the Segways.
safe?
Yeah.
Uh-huh.
We, we love them.
Uh-huh.
We feel very secure. They're just so nice.
Mm.
All of them here are so nice and friendly to everyone
And helpful.
Really?
and helpful.
Uh-huh.
Yeah. We've had the best.
Oh, okay.
We think everyone in Thailand's fab. Great.
Okay. Okay. Where, where you go?
I'm going to Manchester.
Manchester tonight?
Uh, yeah, fly out tonight.
Okay. Okay. Good luck.
We go to Dublin.
<laughs>
Yeah.
Okay. Oh, okay.
Dublin in Ireland. Yeah.
Good luck. Good luck. Thank you.
Thank you very much.
Thank you so much. And thank you everyone.
ขอบคุณครับ
We had a great day.
Thank you.
และในท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะคะ เรื่องของการรักษาความปลอดภัยนะคะ เขาแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งก็คืออยู่ด้านในใช่ไหมคะ อีกส่วนหนึ่งค่ะอยู่ด้านนอกค่ะ ตอนนี้นะคะฝนก็พร้อมนะคะ ที่จะออกไปสำรวจบริเวณรอบๆ แล้วว่าเขามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าค่ะ ไปดีกว่าค่ะพี่ ไปเลย ในขณะนี้นะคะฝนก็กำลังพาคุณผู้ชมนะคะอยู่บนรถค่ะของหน่วยลาดตระเวนนะคะซึ่งตอนนี้นะคะเรากำลังมุ่งหน้านะคะไปแถวบริเวณท่าอากาศยานสุวรรณภูมิโดยรอบนี้นะคะว่าเขามีปัญหาอะไรหรืออุบัติเหตุอะไรหรือเปล่าที่ให้เราเข้าไปช่วยเหลือค่ะ เมื่อกี้นะคะคุณผู้ชมฝนก็ได้ไปสำรวจมาแล้วนะคะเรียกว่าไปตระเวนนะคะกับเจ้าหน้าที่นะคะดูบริเวณรอบๆของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิแห่งนี้นะคะไม่พบเจออุบัติเหตุหรือว่าไม่พบเจอสิ่งผิดปกติอะไรใดๆนะคะอาจจะต้องใช้เวลากันหลายๆคืนหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้ที่ถามพวกพี่ๆเข้าไปพี่เขาบอกว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีอุบัติเหตุอะไรถ้ามีก็เฉี่ยวชนเล็กๆน้อยๆอะค่ะโดยส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นการที่รถเสียมากกว่าค่ะแต่ขออย่าให้เกิดอุบัติเหตุเลยนะคะเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุทีหนึ่งก็ดูน่ากลัวนะคะคุณผู้ชมนี่แหละค่ะที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะคะในยามค่ำคืนในขณะที่เราหลับพวกเขาไม่หลับค่ะคอยรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศนะคะถ้าคุณผู้ชมพบเจอพวกพี่ๆเขาเหล่านี้นะคะยังไงก็ยังส่งยิ้มเขาเรียกว่า Smile of Thailand ค่ะ
นั่นก็คือเป็นการทำงานของเจ้าหน้าที่พิเศษนะคะที่คอยดูแลช่วยเหลือความปลอดภัยของผู้ใช้บริการในสนามบินสุวรรณภูมินะคะ
ครับช่วงนี้ก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการอีกแล้ว
เฮ้ยหมดเร็วไปเป้าวะ
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการอีกแล้วอ่ะ
งงแงปะจะต่อนะ
จะต่อเลย
อยากได้เวลา
อาจนถึงสี่นาฬิกาเลย
เออเดี๋ยวอยากได้เวลาเนี่ยอ่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะวันนี้เราก็เต็มอิ่มไปกับรูปแบบนะคะตั้งแต่ต้นรายการจนถึงท้ายรายการของเราเลยทีเดียว
ครับ ช่วงสุดท้ายของรายการท่านผู้ชมครับก็อยากจะฝากท่านผู้ชมอยากให้ทุกท่าน ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนะครับอยากให้มีสติ สถิตอยู่ในใจของท่านผู้ชมตลอดไปและสติเนี่ยจะสถิตสถาพรอยู่กับท่านผู้ชมตลอดไปครับผม
ค่ะ
รายการราตรีพิทักษ์นั้นจะพิทักษ์ท่านผู้ชมตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์เวลา สามนาฬิกาถึง สามนาฬิกาสามสิบนาทีทาง Modern ไนน์ ที วี ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ใครมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจนะคะอยากจะปรึกษาหรือว่ามีปัญหาอะไรนะคะซึ่งในช่วงร่วมมือร่วมใจนะคะเราก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ของหน่วยงานขึ้นให้ด้านล่างนะคะแต่สำหรับวันนี้ค่ะอีฟกับแอมต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ ครับผม ครับผม สวัสดีครับ
ยูฮูบ๊ายบาย